สวัสดีครับผมบิวฟอโต้นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาขับ ZOOMLION นะฮะ ZOOMLION ZE เจ็ดสิบห้า จี นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุด รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัท ZOOMLION โอ้ control นิ่มมากเลยครับ ตัวใหม่เนี่ย โทนนิ่มแล้วเร็วด้วยฮะ ขับดีเลยฮะ ขับดีเลย ขับดีเลย ถือว่าเป็นรถที่ขับดีเลย ยังไม่ค่อยอยู่เลยฮะ ตัก เลนนะครับ ขี้เลนใส่หกล้อนะฮะ ตอนไป เทอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นขี้เลนจากการขุดสระนะฮะ ก็รับชม ยาวๆกันไปเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็มาขับแทน คนขับนะฮะ คนขับก็ขับหกล้อคันนี้แหละฮะ มาช่วยๆกันนะฮะ พักพวกกัน ก็ตอนนี้รถทำงานอยู่เกาะยาวนะฮะ เกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงา มาอยู่นี่ก็ได้ประมาณ เดือนกว่าแล้วนะฮะ มาขับเจ้าซูมิโตโม่ ร้อยสามสิบนะฮะ ขีดห้า รุ่นห้าเองเจ้าโม่รุ่นห้า ก็วันนี้ไม่มีงานมาสองวันแล้วนะฮะ เมื่อวานไปขับเจ้าโคมัสุสี่สิบห้ามา ทำงานวางท่อนะฮะ วางท่อปะบา ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาขับเจ้า ZOOMLION ZOOMLION ZE เจ็ดสิบห้า จี นะฮะ ตัวใหม่ ก็คันนี้เพิ่งแกะกล่องมายังไม่ถึง ไม่ถึงสองเดือนนะฮะ ประมาณเกือบเกือบสองเดือนประมาณนั้นฮะ ใส่มากไม่ได้ฮะ คีเลน เดี๋ยวยกดัมไม่รอด โอ้ความเร็วยั้งไม่ค่อยอยู่เลยฮะ ก็รับชมกันไปยาวๆนะฮะ ก็มีรถหกล้อนะครับ รถดำคันเดียวนะฮะ มาวิ่งก่อน ก็เป็นคนขับเจ้าซูมคันนี้นะครับ ที่เป็นคน ขับหกล้อนะฮะ บ่าวกดนะฮะ บ่าวกด บ่าวกดทำได้ อันนี้เก่งเขา หน้าจอแบบใหม่นะครับ ตัวตัวนี้เป็นตัว G นะฮะ หน้าจอจะต่างจากตัว E นะฮะ ตัว E ที่ผมเคยขับอยู่ของ สองหนึ่งห้า นะฮะ สองหนึ่งห้า ตัวนี้มีระบบบลูทูธในตัวสามารถเปิดเพลงฟังลิงก์กับโทรศัพท์ได้เลย นะฮะ ช่องแอร์ หนึ่ง สอง ข้างใต้อีก ข้างหลัง เนี่ย control ก็ค่อนข้างนิ่มเลยนะฮะ ตัวนี้ เสียงไม่ไม่ไม่ดังนะครับ เสียงแบบ ถ้าเป็นบางรุ่นนะฮะอ่าผมไม่ได้หมายถึงรุ่นไหนนะฮะ ก็เป็นบางรุ่นนะฮะ เสียงเรานั่งในเก๋งเนี่ย เสียง เสียงตัวเครื่องจะค่อนข้างสะเทือนนะฮะ คือแบบ อื้ออื้ออื้อเลย คนขับรถไถ ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ